คะเราก็จะลากันไปด้วยภาพความน่ารัก ความผูกพันระหว่างคู่แม่ลูกที่มาร้องเพลงด้วยกันนะคะ เพลงก็มีความหมายดีเหลือเกินค่ะ เพลงชื่อว่ารักแม่เท่าฟ้านะคะ
ครับครอบครัวพงษ์ธนานิกรนะครับที่นักร้องนำวงฟรีเบิร์ดก็เป็นส่วนหนึ่งที่ร่วมก่อตั้งค่ายนะครับนี่คือครอบครัวของนักร้องนำวงฟรีเบิร์ดนั่นเอง
หัวใจ ให้ฉันตลอดเวลา
ก็เป็นเพลงที่ แสดงถึงความรักความอบอุ่น และก็ความผูกพันระหว่างแม่กับลูกได้เป็นอย่างดีนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่สำหรับเช้านี้ที่หมอชิดในวันศุกร์เราจะเจอกัน 6:30 นนะครับอีกหนึ่งวัน
ดี อบรมที่มีล้ำค่า
วันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สั่งสอนแต่ใจเมตตา
สวัสดีค่ะ
ทางเขาใจของ แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แบ่งฟ้าแม่จะกว้างใหญ่ รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉันไว้ วัน แรงใจก็เลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอบพระคุณ
ขอบพระคุณค่ะได้เลย ขอบคุณค่ะ